สวัสดีทุกคนที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับผมอยู่ผมเตอร์ในช่อง ITG Channel นะครับผมผมก็ไม่ได้พูดคำนี้มานานมากแล้วนะเพราะว่าผมไปทำช่องที่มีชื่อว่า TechlifeNOW มานานนะครับผมก็เป็นช่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่ายังไม่เคยรู้ว่าผมไปทำช่องนั้นเนี่ยก็ไปกดติดตามช่องนั้นกันได้นะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกเนี่ยก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพราะว่ากำลังจะกลับมาทำช่องเกมแบบจริงจังแล้วนี่เป็นคลิปแรกหลังจากที่ไม่ได้ทำจริงจังมานานนะผมก็ฝากกันด้วยนะฮะคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเกมที่เรียกว่าเป็นเกมที่ผมชอบแบบลองในส่วนของ จี ที เอ ลงมาเลยนะแบบ top ห้าเลยก็ว่าได้นะผมกับเกม The Sims นะครับผมซึ่งในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยเขาก็มีการประกาศออกมาว่า The Sims สี่ เนี่ยกำลังจะเป็นเกมเป็นแบบ Free to Play ก็คือทุกคนสามารถโหลดเล่นได้แบบฟรีๆไปกดโหลดเล่นฟรีกันได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PlayStation นะครับผมหรือว่า Xbox หรือรวมถึง พี ซี ด้วยนะครับผมไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนที่ The Sims สี่ ไปลงไว้เนี่ยก็จะสามารถโหลดเล่นกันฟรีๆได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเกมเนาะนั่นก็คือข่าวที่เรียกว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนน่าจะสนใจเนาะเขาก็จะเปิดให้เล่นฟรีในวันที่ สิบแปด ตุลานะครับผมใครที่กำลังจะซื้อเร็วๆนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งซื้อกันนะครับผมทีนี้เราจะมาพูดถึง main หลักของเรากันกับ The Sims ห้า นะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแบบไหนแล้วก็จะเป็นเกมยังไงนะครับผมโดยข่าวลือข่าวหลุดเนี่ยผมจะมารวมให้ทุกคนฟังแล้วก็จะเป็นในมุมมองของผมว่าผมอยากจะเห็นอะไรใน The Sims ภาคใหม่นี้กันบ้างนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมกับชื่อตัวเกมนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีหลายแหล่งข่าวออกมานะผมอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีแหล่งข่าวที่พูดถึงการที่ในส่วนของ อี เอ ในส่วนของ The Sims เนี่ยเขามีการเปลี่ยนชื่อภาคแรกเอ่อไม่มีการใช้ชื่อ The Sims แล้วรวมถึง The Sim Online เนี่ยก็ยังมีการจดทะเบียนผลิตภัณฑ์สินค้าของเขาอยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นการใช้ชื่อ The Sim นะครับผมกับ The Sim Online ในการเปิดตัวก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งการเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สิบเก้า เที่ยงคืนตรงกับวันที่ สิบแปด ต่างประเทศนะครับผมก็จะมีการเปิดตัวขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยชื่อแรกก็คือ The Sim กับ The Sim Online นะครับผมทางที่สองเนี่ยก็คือจะใช้ชื่อ The Sim ห้า นะครับผมแต่ว่ามีระบบออนไลน์ต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะทีนี้เรามาพูดถึง Engine ของตัวเกมแล้วก็ระบบของตัวเกมต่างๆกันบ้างนะครับผมในส่วนของ Engine เนี่ยมีข่าวลือหนาหูมาว่าจะใช้ในส่วนของ Unreal Engine นั่นเองนะฮะซึ่ง Unreal Engine เนี่ยก็มีการประกาศจากทาง อี เอ ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมว่าหลายๆเกมเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของ Unreal Engine แทนในส่วนของ Frostbite นะครับผมรวมถึงส่วนของ The Sims เองก็มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะเปลี่ยนไปใช้ในส่วนของ Unreal Engine นี้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าเกมเต็มเนี่ยจะเป็น Unreal Engine หรือเปล่าแต่ส่วนตัวอยากให้เป็น Unreal Engine นะเพราะว่าพัฒนาง่ายกว่ารองรับหลายๆแพลตฟอร์มมากกว่านะผมมันก็เหมาะกับการที่คนทำเกมเขาทำง่ายขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะได้ภาพที่สวยงามแล้วก็ดูดีขึ้นด้วยนะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่น่าสนใจกับสำหรับในส่วนของการที่ตัวเกมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของ Unreal Engine แล้วนะครับถัดมากับระบบเกมกันบ้างนะครับผมในส่วนของระบบเกมเนี่ยเขาก็มีสองทางอีกเช่นเดียวกันนะครับผมที่หลุดกันออกมา ทางแรกเนี่ยก็จะเป็นทางแบบ Season Pass เลยนะครับผมก็คือเป็น Free to Play นะครับผมหรือว่า Free to Pay นะครับผมก็สามารถที่จะจ่ายในส่วนของการซื้อ Season Pass นะครับผมคุณก็จะได้ skin ได้นู่นได้นี่ที่มีการเพิ่มเติมจากคนเล่นฟรีทั่วๆไป สมมติว่าคนเล่นฟรีเนี่ยเล่น Season Pass ทำนู่นทำนี่ล็อกอินไปต่างๆแล้วเนี่ยก็จะได้ของแบบ Daily อะไรต่างๆว่ากันไป แต่ว่าคนที่ซื้อในส่วนของ Season Pass เนี่ยคุณก็จะได้อะไรที่มันมากกว่าคนเล่นฟรีทั่วๆไปนะครับผมก็จะมีการแบ่งเป็น part แบบนี้นะซื้อเกมอาจจะต้องซื้อเกมอยู่นะครับผมสามารถในส่วนของเล่นออฟไลน์เล่นคนเดียวได้ แต่ก็จะมีการเล่นออนไลน์ที่มี Season Pass ให้เราได้เติมเพิ่มเติมอย่างนี้เนี่ยก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมทีนี้ในส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เหมือนกับ The Sims สาม สี่ ทำมานะครับผมก็คือเป็นตัวเกมหลักซื้อตัวเกมหลักก่อนแล้วเขาก็จะค่อยๆทยอยออกมานะครับเป็นในส่วนของ ดี แอล ซี ภาคต่างๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรว่ากันไป ก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆเดิมอยู่นี่ก็คือทางที่สองนั่นเองนะฮะสำหรับระบบเกมผ่านไปแล้วนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า อี เอ อาจจะทำเป็น Free to Play เพราะว่าในส่วนของหลายๆเกมที่ออกมาในตอนนี้ช่วงหลังของ อี เอ เนี่ยอย่าง Apex ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเน้นในส่วนของออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะยังมีการทำในส่วนของออฟไลน์อยู่บ้าง แต่ว่าการทำออนไลน์เนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความนิยมในค่ายนี้มากๆนะครับมันทำเงินได้มากกว่านั่นเองเนาะก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบรูปแบบ Season Pass มากกว่า แต่บางคนก็อาจจะชอบเป็นแบบซื้อภาคหลักไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูกันไป ทีนี้มาถึงในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมก็มีข่าวลือว่ามีคนไปถามในส่วนของร้าน Best Buy ถ้าผมจำไม่ผิดนะในส่วนของแชทว่าสั่งจองได้วันไหนแล้วก็ราคาเกมเท่าไหร่นะครับผมก็มีหลุดออกมาว่าจะเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกาสามารถจองได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของราคาช่วงประมาณ พันเก้าร้อย ถึงประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับผมที่จะออกมาเป็นในส่วนของราคาของตัวเกม ซึ่งถ้ามันจริงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในรูปแบบที่ผมพูดไปว่าต้องซื้อตัวเกมหลักนะครับผมแต่ว่าในการเล่นเกมเนี่ยสามารถเล่นออฟไลน์ได้ แล้วก็ในส่วนของออนไลน์เนี่ยจะมี Season Pass ให้ได้เติมกันอะไรเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นการอัปเดตเรื่อยๆ ในส่วนของการเล่นเกมแบบนี้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเกมหลักแล้วก็ ดี แอล ซี แบบเดิมอีกแล้วก็ทำได้เช่นเดียวกันนะผมนั่นก็คือราคาข่าวลือข่าวหลุดทุกอย่างเกี่ยวกับ The Sims ภาค ห้า หรือว่า The Sims ภาคใหม่นั่นเองนะครับผมทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะเห็นใน The Sims ภาคใหม่เนี่ยพูดกันแบบคร่าวๆเลยแล้วกันนะอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือการที่ออกไปนอกบ้านไปสถานที่ต่างๆเนี่ยผมไม่ต้องการเห็นฉากโหลดแบบ The Sims สี่ แล้วอะที่แบบกดออกไปย้ายสถานที่แล้วก็ต้องโหลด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 นะครับผมผมไม่ชอบแบบนั้นเลยจริงๆ อยากให้เห็นเป็นแบบภาคสามมากกว่าที่คุณสามารถเห็นเมืองได้ zoom in zoom out เข้าไปในบ้านได้ คุณกดไปที่ต่างๆ คุณไม่ต้องโหลดตัวซิมมันจะโหลดแบบโหลดอะไรให้เองนะผมซึ่งผมมองว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยกับ เอส เอส ดี ที่สามารถโหลดข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันสามารถทำแบบนั้นได้แล้วนะครับผมแบบออนไลน์ไปด้วยแล้วก็ Open World แบบไม่ต้องโหลดฉากเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แล้วนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองที่ผมอยากจะเห็นเนี่ยก็คือ detail ที่หายไปในส่วนของ The Sims สี่ เนี่ยอยากให้เพิ่มเข้ามานะครับผมอย่างเช่นในส่วนของ The Sims สาม เนี่ยรถเข็นนะครับผมรถเข็นเด็กหรือว่าจะเป็น คนแก่ที่แบบมีไม้เท้าอย่างนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่สามารถปีนดูหน้าต่างอะไรเงี้ยมันมี detail อีกมากมายที่ผมอาจจะไม่รู้ทั้งหมดเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อทุก ดี แอล ซี นะแต่คือมันเยอะมากๆที่หายไปใน The Sims สี่ นะผมก็อยากจะให้มันกลับมานะครับผมในส่วนของ The Sims ภาคใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือระบบออนไลน์นั่นเองนะครับผมมันก็อยากจะให้มีออฟไลน์เหมือนเดิมนั่นแหละแต่อยากจะมีออนไลน์เล่นๆกับเพื่อนบ้างนะครับผมเผื่อมันอาจจะมีแบบอีกแบบนึงที่แบบเป็นออนไลน์ขึ้นมาผมอาจจะไม่ได้อยากให้แบบเป็นเมืองเป็น mod แบบเซิร์ฟเถื่อนอะไรหรือว่าเป็นเซิร์ฟนอกที่ไม่ใช่ Official อะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าอยากจะเห็นการที่สร้างเซิร์ฟเล่นกันเองได้หรือว่ามีเซิร์ฟ Public ที่สามารถไปจอยกับคนอื่นๆได้อะไรแบบนี้นะครับผมก็คือรวมๆเนี่ยอยากให้มีออนไลน์แหละว่าง่ายๆนะผมนั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นใน The Sims ภาคใหม่นั่นเองนะผมนั่นก็คือทั้งหมดแล้วที่ผมคิดว่าผมน่าจะรวมได้ในส่วนของ The Sims ภาคใหม่ที่ผมอยากจะเห็นนี้แล้วนะผมก็ต้องมารอดูกันว่าในวันที่ สิบเก้า เที่ยงคืนบ้านเราเนี่ยหรือว่า สิบแปด ต่างประเทศเนี่ย The Sims เขาจะประกาศข้อมูลที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่หรือว่าอะไรน่าสนใจของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมรวมถึงไอ้ส่วนที่เป็น The Sims สี่ เนี่ยเขาจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหลังจากที่ปล่อยเป็น Free to Play แล้วนะครับผมก็ต้องมารอรับชมกันนะครับผมแล้วผมอาจจะไลฟ์ด้วยมั้งนะต้องรอดูสถานการณ์กันอีกทีเดี๋ยวบอกใน community นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมฝากกด subscribe ในส่วนของช่อง ITG Channel กันด้วยนะครับผมหวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ